ของแมทธิว เช้านี้กินก๋วยจั๊บจ้าทุกคนอเล็กสั่งเป็นโจ๊กนะจ้า
Mamma, är det såna här ljud som du brukar ha hemma ibland?
เดี๋ยวสออยู่เดี๋ยว
Ja. Nej, jag bara så här.
ปรุงได้ครับแมทถ้าจะปรุงครับ อันนี้ของแม่ทุกอย่าง อุ้ยระวังมันปลิวใส่ตา ชิมก่อน กินเลยพ่อ
Så
เขา
กินไอติมเสร็จแล้วก็แวะไปซื้อน้ำทุกคนจ๋าช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะมากอากาศร้อนอบอ้าวเนาะที่เมืองไทยเราก็ดื่มน้ำให้เพียงพอจ้ะมันกระหายบ่อยๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋า
ไม่เอาครับเพราะว่าใช้ช้อนตักได้ครับแมทนี่ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากโจ๊กหมูกรอบ
แล้วกินแล้วดื่มกัน4คนด้วยเนาะ <chuckles>
เล็กไม่ต้องปรุงครับเราใส่ซอสมาแล้วครับ
คือต้องซื้อแบบแพ็กยกแพ็กอย่างงี้เลยจ้ะซื้อทีละขวด2ขวดไม่ไหวจ้ะ
ครับ
<chuckles>
ป๊าป๊าดูแข่งเอกเอกกันเลย ใช้ช้อนตักกินเลยเนี่ย
Ja, så
Prover first ฮะ
Ja,
คันนี้แก ค่อยๆกิน
Är det ägg också?
นายเต้าหู้
Va?
เต้าหู้ได้คันเหรอ Smaka bara.
Ja, men jag kan lova.
อร่อย แม่นลิตฟเซิร์ตไปหน่อยไม่ต้องใส่น้ำตาล
Ja. Men.
กินก๋วยจั๊บ อิ่มจ้ะทุกคน
Det är väl en.
อร่อยด้วย อร่อยเนาะพอเนาะ
คลิปที่อัดกับ <laughs> วันที่ลงเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันหน่อยนะทุกคนเพราะดองคลิปไว้หลายหลายหลายคลิปมากเลยเนาะก็อย่างเช่นวันนี้ เมื่อเช้านี่ไปกินโจ๊กมาใช่ไหมไปกินโจ๊กไปกินอาหารมื้อเช้าแบบง่ายๆเนาะเป็นก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นใน คลิปเริ่มต้นเนาะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยพาแมทธิวไปหา หมอเพราะว่าแมทธิวเจ็บหูเนาะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเดินตลาดนัดซอยบัวขาวจ้ะก็ ถามว่าได้อะไรไหมตั้งใจที่จะไปหากิน <laughs> กินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทุเรียนอเล็กเขาก็แบบว่าแม่กินทุเรียนไหมส่วนเขาจะหามังคุดกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแมทธิวอ่ะวันนั้นเขาแบบ เขากินอะไรไม่ค่อยได้อ่ะทุกคน เพราะว่า เวลามันเคี้ยวแล้วมันปวดไปถึงหูอ่ะเนาะที่วันที่พาเขาไปหาหมออ่ะทุกคนเขาก็เลยไม่ค่อย เขาไม่ค่อยหิวข้าวแล้วเขาก็แบบไม่โอเคกับ สิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาได้ข้าวแต่นมั้งนี่ตรงนี้เป็นข้าวแต่นที่เราเคยซื้อเขาไปทุกครั้งเราซื้อเขาตลอดเลยนะจริงๆอีพอมานำเลยทุกคนแต่ว่าขับรถแล้วทีนี้ไม่มีที่จอดรถเพราะว่ารถไอ้วัดชัยอ่ะมัน เขามีตลาดนัดข้างในไงทุกคนแล้วมันไม่มีที่จอดรถอ่ะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปจอดแล้วทีนี้รถมันเต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้อีพอกะนั่งถาในรถพี่น้องจ้าคือมันไม่มีที่จอดอ่ะ เราก็เดินเดินเดินอยู่หลายรอบเหมือนกันนะให้แกรอทุกคน
5 โลไม่ไหวอะ2 โลก็พอ
5 โลไม่ไหว นี่ไง พี่แนนใส่ถุงไหม
ลูกแบบนี้ค่ะ กดให้มันนุ่มๆกดลงไปนุ่มๆ
เป็นไรอ่ะ
เล็กเลือก เอา2 โลแล้วลูกได้ยัง2 โลคิดว่า ได้ป่ะ2 โล
ยังไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ไปนั่งได้ไหมลูกหรือจะเดินกิน Kan du sitta här då? Lite.
Har du gjort det någon gång?
Ja, idag så fort.
ช่วงอยู่เมืองไทยนี่ดื่มน้ำเยอะมากทุกคน4คนเนาะก็เลยต้องซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆอย่างนี้เลยไปแช่ตู้เย็นเนาะเพราะว่ามันกระหายน้ำตลอดเวลาทุกคนขนาดว่าตอนกลางคืนน่ะบางทีตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนน่ะบางทีเราก็แบบว่า <laughs> ต้องตื่นขึ้นมาดื่มน้ำนะทุกคนเป็นเพราะว่าเรากินอาหารรสจัดอะเนาะทุกคนจ๋าตามร้านอาหารต่างๆ
กินทุเรียน
มันเละบ่
ซื้อมาเละนิดนึง
มันไม่อร่อยไหม
Banana som. Nej, jag vill inte ha. Nej. Tack ändå. Men jag tycker den var god.
อร่อย
Ja. Men no good but tastes good.
คือพ่อไม่กินนะ
เหลือกี่ชิ้น
แล้วสองเม็ด
2 เม็ด ให้ดูก่อน โอ้ย ซ้ำหัวแม่เลย
เออ
เฮ้ย แต่มันไม่อร่อยเหมือนแตงโมที่แมทธิวดื่มเมื่อวาน
อือหือ
มันอร่อยมาก
มันบอกคือกันเนาะ
มันคือกันอยู่มันเป็นผลไม้ทั้งสองครับผม
แตงโมกับแตงโมตัว
แตงโมก็ผลไม้ใช่ไหม ทุเรียนก็ผลไม้ใช่ไหม ก็เหมือนกันสิ
แต่มันคนละรสชาติ
คนละรสชาติ
เดี๋ยวขยะไปทิ้งก่อน
มากินร้านข้าวต้ม
มีอะไรก็ ฮะ มีอะไร กาแฟมันก็
Skål. Skål. เอ้ย ไม่ได้กินนานมากเลย
อืม
น้องอันนี้เติมได้ไม่อั้นนะคะ
อ๋อโอ้โหถ้วยใหญ่เลยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่ครับ
Vänta.
เอาข้าวนั้นด้วยครับ เอา เออของอะไรกันล่ะ
Då är skeden min.
Ja.
อ่า คะน้าอ๋อ
Oyster sauce eller? Ja.
Ja, det är.
Ja, men det här var ju bra.
มีแมทธิวกินข้าวต้มอยู่คนเดียว
ข้าวไปไหน
อืม ฮะ
Ja, men Alex, jag tror att det är med.
อยากเอาเหรอ อยากเอาข้าวเหรอ
คิดว่าจะ
เหรอเออได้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 
I eat too much.
ฮะ
I speak from there.
เหรอ
Vi ska ta lite till. Because I need those.
Men mamma, det ser ut som det är mycket räkor där. Kom upp, i mig får jättemycket räkor i. På tom yam kung. Det ser ut som det är mycket
เออมันในซอสต้มยำกุ้งวัดฟูเดฮอเรเอ ปลาหมึก ยำวุ้นเส้นอะไร ยำวุ้นเส้นรวม เอานี่มานี่ก็ได้ลูก
Älskar det.
เอานี่มานี่อ่ะเนี่ย
Byta plats.
เออ
Oj.
ไปหาพ่อ
Verkar
วูดฟูช ทางนี้ก็ได้ค่ะเอามานั่ง โอเค กินครับเป็นปลาเป็นปลาใบโหระพาครับ ผัดพริกแกงโอเคแมทธิววัชกุด
อ่ามันไปห้อง
เผ็ดไหม แม่บอกว่าเผ็ดปานกลาง โอ้ยเห็นแต่มือพ่อ เล็กเอาช้อนตักก็ได้ลูก แมทธิวทั้งข้าวต้มและข้าวสวย
Ja, jag sa ju det.
ช้อนแม่ไปไหน
Den ligger i där.
อ๋อ
Det där var typ bra det där hände. Det där skulle vara slut nu.
Det är med någon.
Ja.
ใช่ไหม Jag älskar den med.
อืม
Men min hicka är kvar.
เผ็ดอยู่ยอง กวนยองกินไม่ได้แต่แม่กินได้อยู่
คือว่าหนุ่มๆเนี่ยกินเผ็ดเท่าแม่เลยนะทุกคน แล้วทีเนี้ยเขามางวดเนี้ยเขา enjoy กับร้านข้าวต้มมาก คือเขาอยากจะชวนแม่ไปกินที่ร้านข้าวต้มอย่างเดียว คือมันมีทั้งข้าวต้ม มันมีทั้งข้าวสวย มันมีทั้งผัดผักที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วรสชาตินะกินเหมือนแม่เลย
กินต้องสั่งข้าวต้มเนาะ ทำไมนะ
ครับ
ไม่เอาหรอก
ฮะ
อันนี้
ถามไหม
ไม่ว่าอันนี้อร่อย
อร่อยครับ Ganska fint. Vad sa du? Ganska fint. Ja, jag hittar fortfarande.
นี่ก็อร่อย ไหม กินไม่ได้ขอกินปลาหมึกได้ไหม
มะ ใช่หรือเปล่า ใช่
อืมเผ็ด ใส่ปากเลยครับลูก
ไม่ได้มันไง
อ้าว
ไม่
ไม่ Skål. เบียร์แก้วหนึ่งกินไม่หมดนะ
พ่อกินอะไรหมด ดูเฮ้ยทุกคน ดีบ่
หมดไหมดู หมดไหม
อันนี้ไม่หมดครับ
มันเผ็ดเนาะอันเนี้ย
เผ็ดมากครับ
แต่อร่อยมาก
ตรงนี้เมิดเมิด
อืม
เมิด จานข้าวเมิด
อร่อยอร่อยทุก
เกือบหมดทุกอย่าง
เกือบหมดทุกอย่างเลยอันนี้เหลือแต่น้ำเนี่ยเหลือแต่น้ำ ก็น้ำกับเครื่อง
กินได้เยอะอยู่
กินได้เยอะอยู่อร่อย
อืม
ทุกอย่างอร่อยหมด
ครับ